เลย
นี่มาเฮ็ดอันน้ำหวานมะเผือกมะเผือกอันปลูกนี่ หัวใหญ่เดี๋ยวนี้เราเดี๋ยวนี้จิบ่มีคนซื้อในหน้าจิเบียวซื้อแล้ว ก็เลยเอามาเฮ็ดน้ำหวาน อันนี้คือมะเผือกเน่าเอามาไว้ให้มันเน่าดำๆสินะ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำหวานเคยกินอัน อย่างน้อยอีแม่เฮ็ดให้กินนะเพิ่นจะเอาให้มันเน่าเนี่ยสิแล้วมาเฮ็ดแล้วมันจะเหนียวๆดำๆเหนียวๆสิแหละ กินได้ในมะเผือกเน่าเนี่ยสินะ ก็ลองจิมาเฮ็ดน้ำหวานลองเบิ่ง ตั้งใจเอาไว้ให้มันเน่าเนี่ย อันนี้ให้เอามาใหม่อันนี้เอามาไล่มือแล้ว อย่างน้อยอีแม่เพิ่นอัน เฮ็ดเพิ่นก็เอามาให้มันเน่านั่นนี่แหละเรามาเฮ็ด เพิ่งเน่าสิมันจะเหนียวๆนี่ เบิ่งลองเฮ็ดลองเบิ่งว่ามันเป็นกลิ่นคืออีแม่เฮ็ดบ่นะ สิก็เอา ผ่าก่อนค่อยไปล้าง มันบ่เน่าแท้มันเน่าแต่น้อยนิดเดียว มันบ่เน่าฮอดเน่าเอาไว้บ่หลายมื้อถ้าว่าเอาไว้เฮิ่งนี่มันจะเน่าดำฮอดเน่าทีแหละ มันเอาไว้4-5มื้อมันบ่เน่าแท้ อันนี้แท้กำลังเอามาถ้าเราเอาไว้คือมันเน่ากับปาดหัวนี่ แค่เอามีปาดฮอดมันก็บักเหนียวๆแล้วดิบอนมันเน่านี่บักเหนียวๆแล้ว เฮ็ดแต่เน่านี่บ่บิว
ตามใจ นี่ก็พอแล้ว
เฮ็ดลองเบิ่งถ้าว่าแซ่บเขื่อนอีแม่เฮ็ดให้กินอย่างน้อยก็จะเอามาไว้ให้มันเน่าแล้วก็ค่อยเฮ็ดตึม อีเจ็ดลองกินลองเบิ่ง เคยกินแต่ของแม่เฮ็ดแต่ตัวเองนี่ยังบ่เคยเฮ็ดเถื่อกำลังมาเฮ็ดครั้งแรกเนี่ย ปลูกเผือกเลยยังเอามาเฮ็ด เจอแต่ก็อยากได้ให้มันดำหมดเถอะเนาะ ใจฮ้อนอยู่มันบ่ทันเน่าเถื่อ
พอ
ມື້ນີ້ກໍອັນ ບໍ່ໃສ່ແລ້ວ ມະນາວກິນນຳ ເອົານ້ຳໃສ່ ມັນຈະຕົ້ມ ຕົ້ມມະເຜືອກ ເອົາມະເຜືອກໃສ່ເລີຍ ຕົ້ມເຜືອກໃສ່ນ້ຳຕານຫັ້ນແຫຼະ ນ້ຳໃສ່ໜ້ອຍດຽວກໍພໍ ບຶດໜຶ່ງກະທິນີ້ເຮົາຈະໄດ້ເຕີມທີຫຼັງ ແລ້ວກໍເອົາເກືອໃສ່ ເກືອ ເຮັດນ້ຳຫວານຫຍັງກໍແຕ່ຕ້ອງໃສ່ເກືອໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ. ນີ້ຄືເກືອເດ້ ບໍ່ແມ່ນນ້ຳຕານເທື່ອເດ້ ເກືອສັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ດຽວນ້ຳຕານໃສ່. ເພາະວ່າຕົ້ມຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ຕົ້ມໃສ່ເກືອໜ້ອຍໜຶ່ງ ຖ້າວ່າມີແຕ່ນ້ຳຕານມັນຈະຫວານຈາງ ເຮົາຕ້ອງໃສ່ເກືອໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃສ່ນ້ຳຕານເຂົ້າໄປ ນ້ຳຕານເຮົາຈະຊີມເບິ່ງວ່າຫວານໜ້ອຍຫວານຫຼາຍ ວ່າມັນເປື່ອຍສຸກມັນ ເຮົາກໍຈະຕັກອອກມາ ແລ້ວເອົາກະທິຫົດໜ້າມັນ ນີ້ແຫຼະ ຖ້າເບິ່ງມັນສຸກຕື່ມບາດໜຶ່ງ ຖ້າມັນຟົດກ່ອນ. ໃສ່ນ້ຳຕານກັບເກືອ ບັດນີ້ມັນກະສຸກແລ້ວ ມັນຈະນານເປື່ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງເນີ ເພາະວ່າມັນຈະບໍ່ເປື່ອຍເລະໆ ເໝືອນອັນໝາກເຜືອກສົດໆແຫຼະ ໝາກເຜືອກອັນເຮົາເຮັດໃຫ້ມັນເນົ່າຊີ້ນະ ມັນຈະເປື່ອຍ ມັນຈະໜຽວ ນີ້ ເນື້ອມັນຈະໜຽວໆ ຈັກໄດ້ ມັນຈະໜຽວ ກິນແລ້ວມັນຈະໜຽວໜຶບໆ ຖ້າວ່າເຜືອກອັນສົດໆ ເທົ່ານີ້ມັນຈະເປັນຜົງງ່າຍໆ ແບບນີ້ມັນໜຽວໜຶບໆ ຊີ້ແຫຼະ ມັນຈະບໍ່ເລະ. ກໍປິດແກັສ ຊີມລອງເບິ່ງ ຂັນມາ ມາກິນນຳກັນ. ນີ້ໃສ່ ກະທິໃສ່ ນ້ຳຈັກໜ້ອຍໄປນິດໜຶ່ງ ຕັກນ້ຳສັກ ນີ້ຂ້ອຍຊອຍຕອນໃຫຍ່ໂພດ ປົກກະຕິມັນເຮັດຕອນນ້ອຍກວ່ານີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ມີດຢູ່ຫັ້ນບໍ່?
ມີດນີ້ກໍບໍ່ຄົມແທ້
ເຈົ້າ ປ້າເອົາເກີບໄປກ່ອນ ເຈົ້າ ເອົາເກີບກ່ອນ ຢຽບຂີ້ໄກ່ ຢ້ານຢຽບຂີ້ໄກ່.
ເຈົ້າ.
ຕັກເອົາຖາມບ້ານພໍ່
ກະທິໂຫຍ ໄປຖ່າຍພາບນິ່ງກ່ອນໃຫ້ແມ່ກິນ. ຊີມເບິ່ງກ່ອນ ອັນໄອ້ບິວນະ ລູກຊາຍວ່າຢ້ານກິນບໍ່ໄດ້ຊັ້ນ ເພາະເຂົາບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ. ນີ້ກໍຄືຮຽນຈາກແມ່ມາ.
มันจะเหนียว มันจะบ่เปื่อยบ่เละ เหนียวนุบๆ หนาวสิบ่ หนาวบ่กิน
ว่าแมวตัว
หืม อุ้ยแมวอยู่หั่น ฮ้องดู ฮ้องแมว แมวดู แมวแมวแม่ ฮ้องแมวแม่
ไปสิ
พอ